ได้ดีครับ
โอ้แม่บ้าน
เดี๋ยวนะ
สองหนึ่งสองห้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาต้องลองหา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
สวยมากเลย
ที่หมอที่ให้ลูกไง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเราจะลูกมา อันนี้ไม่แก่พันปีมาเนี่ย แกมาไม่แก่พันปีได้ไหม
เวลาทำกับพวก เดี๋ยวมาตอนรับ
เราเดี๋ยวแกเราจะเป็นลูกสัตว์
มาถึงเมื่อกี้เองครับสวัสดีครับ ท่านสส <laughs> โอเค มานานแล้วเปล่าครับ
เอา
โอ้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องบรรยายครับผมเพราะว่า ผมเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับแล้วก็ขึ้นมาถึงก็เห็น น้องกำลังเดินเล่นทักทายกับพ่อพ่อแม่แม่ก็เลยเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ นี่ก็ นางเอกของเราก็ มาถึงแล้วกำลัง สวัสดีครับผม อ๋อบอโจก็มาถึงแล้วนะครับบอโจก็กำลังอยู่ตรงโน้น
ครับในรอบนี้นะครับเป็นรอบหัวหน้าส่วนราชการจะเริ่มฉายในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับทุกท่านที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับสามารถติดต่อ รับบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับของโรงภาพยนตร์ของเราในขณะนี้ได้เลยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการกับทุกท่านที่มาร่วมรับชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อในวันนี้นะครับ ครู่หนึ่งนะครับเราจะเปิดให้บริการกับท่านเข้าไปยังโรงภาพยนตร์อย่างเป็นทางการนะครับในโอกาสนี้ก็การเชิญชวนให้กับท่านหัวหน้าส่วนราชการที่จะมาร่วมรับชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับโดย
อ๋อตอนนี้ไม่มีครับ ไม่มีครับผมไม่ได้มา
บอสโจนะครับ หมอลำคณะสัตว์บ้านแพงที่จะทำการ ฉายภาพยนตร์ทุกท่านได้รับชมฟรีนะครับในการรับบัตรนะฮะ
จริง
สำหรับหัวหน้าส่วนราชการที่จะมาชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับอย่าลืมแสดงบัตร ด้วยนะครับ บัตรราชการบัตรพนักงานนะครับเพื่อที่จะรับตั๋วจากเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ๆ <laughs> ไม่รู้จักชื่อออมแอมแล้วครับ <laughs> ต้องเรียก
สำหรับรอบชมภาพยนตร์ในวันนี้นะครับรอบ
ต้องเรียกแหววถึงจะมา
สิบหกนาฬิกาจะเป็นรอบหัวหน้าส่วนราชการนะครับจังหวัดมหาสารคามทุกหน่วยงานนะครับที่จะรับชมภาพยนตร์สามารถมาติดต่อรับได้นะครับที่เคาน์เตอร์นะฮะ ที่เราให้บริการกันอยู่ในขณะนี้ครับ
เอามานะยุคขังวะยุคขัง
ใหญ่ให้ดูให้ดูก็บอสปากปากให้ดูก็บอส ให้ดู แล้วคุยอยู่กับคุย
มาเบิ่งมือไหนมือนี้
แม่บุญเตียงที่
เป็นไงดีบ่
ครับตอนนี้น้องก็ไปนั่งเล่นพักผ่อนอยู่ที่
หันไปได้
ล็อบบี้ฝั่งนู้นก่อนนะครับ
ของที่หนีเนี่ยวัน
เออพี่สันหน่อยเอ็ด
จ้ะ
เรา
ที่ละเอ็ดนั่นแหละจ้ะก็จะเอ็ด
ออกมาตาบุญครับ
มาตะบอมาตะบา
ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไทยสุรินทร์สัญจรนะครับวันนี้เดินทาง มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ศรีไทยคอมเพล็กซ์นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งวันนี้เป็น วันที่ทางศูนย์ ศิลปกรรมนะครับ หน่วยงานราชการของทางจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีกิจกรรมจัด เพื่อให้ทุกท่านได้มารับชมหนังคายอ้อนะครับ โดยเฉพาะรอบสี่โมงเย็นนี้แล้วก็จะเป็นรอบของหน่วยงานราชการนะครับ ที่จะมาเหมาโรงรับชมกันนะครับ เดี๋ยวมอบให้สำหรับข้าราชการ ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งท่านที่เป็นข้าราชการนั้นมาแสดงบัตรนะครับรับบัตรเข้าไปชมได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง อยู่ที่โรงหนังกันนะครับตอนนี้